ได้ออร์แกนิกไทยแลนด์เลย
เจ้าอย่างเจ้า
ของกินมันเจ้าของกินสักตอนนะ
อยากเอาถ่ายถ่ายถ่ายเอาถ่ายถ่าย
ของกินนี่ก็ครับ ของกินดอนนี่ก็ครับ
ดาอะโวคาโดดาเนี่ย
ได้อะโวคาโดวะ
ดีนี่ดีครับ
สบู่อะโวคาโดนี่
ออกร้านเนี่ยถูกป่ะ
ที่ไหนคะ แล้วก็ดูโปรดักต์
ที่อ่ะ ไวนาลินนะไวนาลินไวนาลินยังอยู่
เป็นเครือข่ายเดียวกันค่ะเขาเป็นยาสมาร์ท
ปีไหนปีก่อน
ไม่ ต่อเป็นยาสมาร์ทก่อนน้ำประมาณ
ก็ยังทำอยู่เนาะยังทำอยู่ครับไวนาลินยังทำอยู่ครับ
โอเค
เจอตอนคลินิก
หลายทีแล้วหลายทีแล้ว
อันนี้แปลงใหญ่ป่าซางครับ
อยากให้ลองหลายอย่าง ยัง วันนี้ที่
จากที่เชียงใหม่
จ้า